เหรียญเนี้ยนะฮะเป็นเหรียญที่ หายาก พี่เพื่อนดูแล้วเป็นโลหะอะไรนะ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเนื้อสำริดเงินนะฮะหรือว่าเขาเรียกเนื้อเงินนั่นแหละแต่ผมเรียกสำริดเงินเพราะว่ามันมี หลายหลายส่วนผสมกันเนาะสำริดเงินนี้นะจำไว้เลยนะฮะ สำริดเงินนะฮะไม่ใช่ทองแดงนะบางทีเห็นจะหาว่าโลหะนะฮะเป็นสำริดเงินนะพี่เพื่อนเหรียญเนี้ยนะฮะ ผมเช็คค่ามาแล้วเนาะพยายามดูกันนิดนึงสำริดเงินกระไหลทองเนาะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พยายามดูนะแต่คมชัดมากนะฮะเนี่ย หูก็เป็นอย่างนี้เลยเพื่อนผมก็ไม่ได้เอาออกหรอกนะผมเช่ามานะผมก็ถามเขาว่าหูเป็นอย่างนี้เหรอเขาบอกว่ารุ่นนี้หูมาอย่างนี้อาจารย์บอกเออเอาเอาเอาก็เอานี่นะ หลวงพ่อกัน วัดพญาติการาม เนื้อสำริดเงินนะ สำริดเงิน กระไหลทองนะฮะแต่ผมได้เข้าไปตรวจดูพวกเซลล์ใหญ่เขาแล้วล่ะเขาตั้งเป็นเหรียญเงินนะฮะเหรียญเงินกระไหลทองแต่ผมตรวจแล้วมันไม่ได้มีเงินอย่างเดียวนะฮะผมเรียกสำริดเงินกันแล้วกันเนาะ นะของเซียนใหญ่เขามีนะเขาตั้งหลักล้านอย่างนั้นแหละนะฮะแต่ผมมาให้พี่เพื่อนดูกันเผื่อเจออะไรไหมก็จะได้เก็บเช่าหากันหรือว่าเก็บเช่าไว้มีเยอะก็แบ่งปันกันเนาะ ผมชอบเก็บพระแบบนี้นะถ้าเป็นเหรียญหล่อโบราณผมก็เก็บแต่เก็บน้อยหน่อยนะ แต่ผมชอบเก็บอะไรรู้ไหมเก็บพระเหมือนพวกเซลแมนเขาเก็บพระ คือช่างสิบหมู่ทำหรือว่าโรงหล่อนะ โรงหล่อเหมือนเขาทำโรงหล่อของคุณยายวันบ้านช่างหล่อ นะที่ทำหลวงพ่อเงินเหมือนกันผมชอบเก็บแบบนั้นนะพี่พินก็ดูอะไรดูโลหะที่เนี่ยเห็นไหม แล้วเวลาส่งให้ผมเห็นไหมไอ้ตุ่มๆเม็ดกลมๆใหญ่ๆไม่ต้องส่งมานะแล้วดูต้องเป็นโลหะหล่อเท่านั้นเห็นไหมเนี่ยพยายามดูกันนิดนึงนะฮะเนื้อนี้เขาเรียกว่า เนื้อสำริดเงินกระไหลทองนะแต่เซลล์ใหญ่อะเซลล์ใหญ่ที่ผมเข้าไปดูไอ้ YouTube เขาเนี่ยเขาเรียกเป็นเนื้อเงินกระไหลทองเนาะเนี่ยนะ เขาตั้งไว้หลายล้านนะพี่เพื่อนท่านใดก็จะไปเช่าหาเขาก็ไปแต่ผมมีเหมือนเขาหนึ่งเหรียญแล้วล่ะนะหนึ่งเหรียญแล้วผมก็ทำไงต่อผมก็จะเก็บไว้นะฮะแล้วก็ถ้าเจ้าของเขาเจอเขาก็มาเอาเองแหละเนาะ นี่นะเอาเดี๋ยวเราดูกัน เป็นโลหะหล่อนะพี่เพื่อนไม่ใช่ปั๊มนะเน้นนิดนึงผมพยายาม